มาแล้วเด็กๆ
ตอนนี้
เด็กๆวิ่งมาแล้วอุ้ยทองสุขวิ่งมาเลยทองสุขทองสุข
อย่างใหญ่แล้ว
ทองสุขวิ่งมาเลยถ่ายไม่ทัน <laughs> เป็นไงทองสุขคิดถึงร้านเหรอลูกโอ้โหวิ่งดิวๆมาเลย
เมื่อวานมา
วิ่งเดียวๆมาเลยนะคะเหมือนสาวน้อยนะแม่เดี๋ยวนี้บอกเดี๋ยวนี้ไม่ต้องอันนี้เลยวิ่งมาเลยนะคะเพราะว่าจะพามาร้านแบบมุ่งหน้าอย่างเดียวเลยน้องช้างดีใจนะคะจะได้มาร้าน เหมือนเมื่อวานพระควานสาวน้อยบอกว่าเดี๋ยวนี้นะพอหันมาทางนี้นะรีบมาอย่างเดียวเลยแบบว่าดีใจเนาะได้มา ทองสุขก็มาถึงแล้วนะคะวิ่งมาเลยเมื่อกี้นะคะดีใจได้มาร้านเพราะว่าที่ร้านผลไม้เยอะมากเลยแม่แม่ใจบุญเยอะมากเลยนะคะ ทองสุขว่าว่าบอกแม่แม่ใจบุญเยอะผลไม้ก็เยอะด้วยครับ <laughs> อากาศหนาวไหมคะหนาวค่ะคุณแม่บีม สวัสดีค่ะคุณแม่บีมค่ะ นอกจากทางมาร้านแล้วเสียงแม่ค้าขานชื่อที่นี่ คือเสียงสวรรค์ <laughs> คุณแม่หนูบีมสวัสดีค่ะดีใจเขาจะไม่ปล่อยน้องแล้วล่ะประมาณนั้นเลยค่ะคุณแม่ เหมือนก็ยังหาตัวใหม่ไม่ได้ประมาณนี้เราก็บอกว่าเออเราก็ไม่ได้รีบเนาะปอก็ เพราะว่าคะแนนมันก็ไม่ได้ว่าหาง่ายๆเนาะคะแนนมันเยอะ มันประมาณจะ อัพอัพไปอีกประมาณนี้ไงมันมันหลายเรื่องมัน จะบอกไงเดียเออประมาณนั้นแหละแม่ ยี่สิบเก้า ก็เลย รอความชัดเจนอีกทีค่อยค่อยแจ้งแม่แม่ ค่อยค่อยค่อยแจ้งแม่แม่ดีกว่า ใจก็อยากให้มัน อยากจะแจ้งไปเลย แต่ว่าก็ยังรอคำตอบนั่นแหละ เผื่อเขาแบบ เหมือนเขายังลังเล ขนมยี่สิบเก้า ขนมยี่สิบเก้าลบหนึ่ง ดีใจนะคะได้มาร้าน ป้านสาวน้อยบอกเดี๋ยวนี้นะเมื่อก่อนแบบว่า ก็ต้องเรียกว่าเขาเรียกอะไรนะ ก็ต้องให้เขาเดินแบบนี้ไงวันนี้นะโหเหมือนจะวิ่งเอา พอรู้ว่ามาร้านเหมือนจะวิ่งเอา จนตาคนนั้นไม่กล้าขี่เลยเดินเร็วมาก ต้องควานมาสองคน อ้อยมาถึงแล้วนะแม่ เราช่วยกับช้างอยู่แค่มาสองคนใช่ค่ะ มาสองคน โอ้ ว้ายเสียงแปนๆมาเลยนะคะ โอเคค่ะคุณแม่ เจ็ดทองสุขแปดวานิดา ตอนนี้น้องช้างแปดเชือกนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ทองสุขมาถึงแล้วครับ เอ็นดูเด็กๆได้นะคะ แวะมาคุยแวะมาทักทายได้ค่ะ เอ็นดูหน้าร้านได้เดี๋ยวแม่เดี๋ยว
ตามห้องมันนั่ง
คุณแม่ เอฟ ซี เมตตาส้มเมตตายาให้
เก้าโมงเท่าไหร่
เก้าโมงครึ่ง เมตตาเด็กๆด้วยนะคะคุณแม่เดินมา เดินมาเหนื่อยๆเนาะได้ทานผลไม้หวานๆ สวัสดีนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะแม่เบน ใช่ค่ะแม่เบนค่ะ คุณหนูนานะคะใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็น่าจะแม่ลูก
แล้ว
โอ้ยอยากก็ตกใจไหมเอ่ย มาก็โวยวายวะล่ะ
ว่าเสียว่า อาเจ๊ไง
ยายกรี๊ดจนเราตกใจเบาๆ
ไม่แต่งหรอก มันต้องจัดการ
เรียบร้อย สวัสดีนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ พรุ่งนี้ต้นสับปะรดมานะคะแม่เบน มาแต่ว่าเย็นก็น่าจะส่งยี่สิบแหละ ส่งเช้ายี่สิบหรือบางทีเย็นก็รถว่างก็รีบไปส่งให้เลย สวัสดีทุกท่านค่ะ ถึงไหนละนั่งโพสคลิปไปด้วยไหม คลิปเยอะจัดนะคะถ่าย สวัสดีผู้ใหญ่ใจดีใจบุญค่ะคุณแม่ เมตตาเด็กๆหน้าร้านของเราได้นะคะสิ สวัสดีนะคะ ว้าวว้าว คุณแม่แนนซี่ สวัสดีจ้าคุณแม่คนสวยใจบุญใจดี <laughs> แม่แนนซี่ค่ะ คุณแม่แนนซี่ เข้าดาวที่ไหนเนาะ สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะ ลองหาใครจะมารู้ แม่สาวน้อยลองละ สวัสดีจ้าคุณแม่ มาเม้นคุยกันหน่อย คิดถึงคิดถึง คิดถึงคิดถึง <laughs> เมื่อคืนร้องเพลงวาง วางไมค์ไม่ได้เลยแม่ สงสัยวัดสงสัยวัดวาลุ้นลุ้นเพราะว่าแม่สาวน้อยร้องนะ ลุ้นว่าใครจะมาน่าจะเป็นวัดวาราม <laughs> จ้าคุณแม่ กล้วยมันก็ ยังไม่ค่อยเหลืองกำลังเหลืองนิดๆนะแม่ ก็ทานได้อยู่เลย จ้าจ้าคุณแม่จ้า จ้า ได้เลยค่ะขอบพระคุณค่ะแม่ เอาก็แม่ค้าขี้ลืมไง แม่ไม่รู้บอก <laughs> แม่ค้าขี้ลืมเออใช่แม่บอกว่าเออทำงาน เออแม่ค้าขี้ลืมเหรอ ไม่ใช่หรอกอยากให้แม่มาคุย แกล้งลืมแกล้งลืม ภูพาน เชื่อไหมสมองไปหมดแล้วความจำสั้นมาก มีอะไรต้องรีบจด เดี๋ยวลืม ภูพานสิบสองกล้วยหนึ่งแล้วแม่แบน ย้ายแม่ลงมาคุยไง ก็เลยทำเป็นฟอร์ม <laughs> สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะทุกท่าน เอ็นดูเด็กๆได้นะคะ แม่สาวน้อยเล่นตะกร้าแล้วเล่นไป แวะมาคุยกันได้ค่ะแวะมาออเดอร์ได้นะคะพรุ่งนี้ก็มีส้มแอปเปิลเหมือนเดิมนะ เย็นนี้ก็เดินทางแล้วเดี๋ยวคุยเยอะนะจ๊ะจะ <laughs> จะโยนแม่ค้าลงสระเลยบอก อ๋อจระเข้คอยอยู่ใส่ลารออยู่ไว้ บ้านี่ ว่าจะโยนแม่ค้าลงสระ อ่านว่าอยู่สระอยู่ใสจระเข้คอยอยู่ใสอ่านว่าจระเข้อยู่สระ เอ้ย ความจำไม่ดีแล้วแบบว่าตาไม่ดีต่างหาก นะคะเอ็นดูเด็กๆได้นะคะหนูเดินวนไปวนมาหิวแล้ว ผลไม้เรามีมากมายนะคะมีมันแก้ว ข้าวโพดกล้วยแตงโมอ้อยหญ้านะคะทุกอย่างเลย เซเว่นเซเว่นน้องช้าง เดลิเวอรี่ เอามาเพื่ออะไรผลไม้เยอะแยะเอามาเพื่อ เอามาให้คุณแม่ทำบุญไง เอามาให้คุณแม่ทำบุญเด้ แล้วลูกเอามา <laughs> โอ้ยสิ้นเดือนรถย่ามมาแล้วนะ แม่พี่ชัยกลับมาสิ้นเดือน ปอปอติดตามข่าวพี่ชัยตลอดเลย ลุ้นว่าเมื่อไหร่จะมาเนาะมาเมื่อไหร่เราได้ขายของ สิ้นเดือนสิ้นเดือนนะแม่ เมาไปทั้งคันรถเลยเด้อ เมาไปทั้งคันเลยนะคะ นั่นแหละมุนไอ้ปุยแหละแหละจักควานอยู่ทางใดดอกมุนไอ้ปุย แต่ที่ไหนเขามาแค่งานแล้วก็ไปต่อ ก็นั่นแหละอย่างน้อยก็แวะมาแม่ก็ส่งเสบียงทันอยู่มั้ง ก็มาก็มาแป๊บเดียวก็ นั่นแหละเราก็รอดักตรงไหนก็ได้ตัว ผลไม้คันยกคันเลย รถหยามาแล้วเด้อค่ะ มาแล้วใกล้ๆก็ส่งนะคะ ดักรอส่งแถวไหนก็ได้ อยากขายเนาะ สวัสดีทุกท่านค่ะรถย่ามาแล้วจ้าย่ามาแล้ว บอจางเงินไหมคะเอามาไม่เป็นเวลาเวลา <laughs> อ่า เสียดายเหมือนกันแบบ เฮ้ยมันเงียบๆเนาะ แล้วลองลองดูหน่อยสิ ลองเปลี่ยนเมนูบ้าง ประมาณนี้ ขอบพระคุณค่ะแม่เบนจ้ายอดเข้าเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวสิบเอ็ดโมงนั่นแหละแม่ ให้น้องโมมทานข้าวนะคะเรียบร้อยค่อยออกไปส่งออเดอร์ แม่จ๋าวันนี้วันเกิดน้องธันวานะคะฝากเป็นเจ้าภาพได้นะเล็กๆน้อยๆนะคะ สมทบเป็นเจ้าภาพวันเกิดให้น้องธันวาได้ค่ะ จ้าแม่จ๋าเดี๋ยวรอรถย่ามาถึงแล้ว รอให้โชเฟอร์ทานข้าวเรียบร้อย วันนี้มีข้าวต้มมัดด้วยนะแม่ วันนี้มีข้าวต้มมัดด้วยนะคะ วันโดเรมอนเขาเหมือนโดเรมอนเนาะไปดูในคลิปที่บอบอมาเอ้าเหรอ เหมือนยังไงอ่ะ หน้าตาก็เหมือนกันเหรออ๋อ กวานโดเรมอนเขาเหมือนโดเรมอน กวานหรือช้าง คุณแม่ภัทรพรสวัสดีค่ะคุณแม่เอาทำงานที่มาอยู่ไทยใช่ค่ะคุณแม่ค่ะ สวัสดีคุณแม่ภัทรพรค่ะเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมคะแม่ วันนี้หนาวหนาวลมนะคะ วานเหมือนช้างเอ้าเหรอ <laughs> พี่ว่าช้างเหมือนโดเรมอนแต่ว่าช้างเหมือนโดเรมอนจริงนะเขาแบวมากเลย เวลาไม่ตกมันเนี่ยเขาก็แบวมากเลยแต่เวลาตกมันเขาก็เป็นอีกแบบ สวัสดีค่ะคุณแม่ ใช่ค่ะน้องถุงเงินที่เคยอยู่ไทย ด่าคุณแม่เบนกราบขอบพระคุณสาธุค่ะ แต่ว่าช้างเหมือนโดเรมอนจริงนะแม่ ช้างเขาแบ๊วแบ๊วแหมสั่งได้แบบ ทำตายิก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 เหมือนโดเรมอนแบบแบ๊วแบ๊วแหม สวัสดีคุณแม่ทุกท่านนะฝนมาแล้วนะตัวตึง คุณแม่จ๋าคุณแม่สบายดีนะคะ คุณแม่ปัจพร สวัสดีคุณแม่ค่ะแม่ค่ะ คิดถึงคุณแม่เด้อนะคะ ตรงเงินที่อยู่ไทยนั่นแหละค่ะแม่ ปาน้ำฝนมาแล้วปาน้ำฝนตัวขาวมาเลยนะคะ ฝนฝนฝน <coughs> หนาวเด้อตาเอ้ย หนาวแค่ไหนก็ต้องอาบมั้ง ไม่อาบก็ได้มั้งฝนมันหนาว ตรงเงินที่อยู่ไทยแหละค่ะแม่ ควานเหมือนช้างส่วนช้างเหมือน